ไม่เข้า
มาริจะไปไหนคะลูก
บอกอ่าบอกบอก
ไป Kids Club เหรอคะ
ได้
โอเค เราต้องใส่แมสด้วยไหมคะ
โอเค
พ่อไม่ได้เอาสเปรย์มาใช่ไหมคะ
นี่เอามาแล้ว
อ่าพ่อเอาสเปรย์มาด้วยนะคะ
พ่อพกสเปรย์มาแล้วอืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไป Kids Club กันนะคะ บ๊ายบายไปเจอกันใน Kids Club ค่ะ บ๊ายบาย ในส่วนของ Kids Club นะคะจะมีสองชั้น อันนี้จะเป็นด้านล่างก็จะเป็นโซนบ่อแล้วชั้นบนก็จะเป็น เหมือนกับคล้ายๆบ้านสองชั้นเป็นกระโจมนะคะ
เห็นไหนอะ
ตัวอะไรคะลูก
โอ้
โอ
โอโอ้เค ตัวอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เก่งมากภาษาอังกฤษว่าไงคะหนึ่ง
เอ็มข้าวบัว
อ่าเล่นบ้านบอลค่ะ โอเค ลูกเข้าไปเลย
เปล่าพ่อเข้า
เอาพ่อเข้าไปกับพ่อไป
น้องเข้าอ่ะน้องเข้าไปเลย น้องเข้าไปเลย
พ่อเข้ามา
เอาน้องเข้าไปเลยน้องเข้าไปก่อน
เดี๋ยวพ่ออยู่ข้างนอกค่ะ โอเค
โอ้โห เอาพ่อนั่งรอตรงนี้นะ
พ่อเข้ามา
เขาไม่เข้าไป
พ่อเข้าไป
นั่งรอนั่งรอเดี๋ยวโดนน้องระวังด้วย
เอาพ่อไปนั่งเล่นกับน้องตรงนู้นไป
ไม่เอาไม่เอาเล่นได้เล่นได้เล่นคนเดียวได้เล่นกับน้องดีๆก็ไม่ได้เราเราตัวใหญ่
ระวังโดนน้องนะลูก
ระวังโดนน้องด้วยนะ
สีอะไรคะ สีอะไรลูก
ไม่เอาไม่เอาลูกบอลออกมา
A B C A B C ก็ได้
มาแล้วไหนสีนี้อ่ะแล้วเอามาแล้วอ่าเอาสีนี้มาโอ้โหลูกบอลลูกใหญ่เลยโอ้ต่อยต่อยต่อย
อ๋ออ๋อต่อยต่อยเอาเอาเอา
โอ้ต่อยต่อยต่อย
เอาต่อยต่อยต่อยซ้อมมอน
อ่ะน้องมาพ่อจับให้น้องต่อยอ่ะน้องต่อยไหมอ่ะต่อยต่อยต่อยอ่ะต่อยเลย
โอ้โหเจลลี่เจลลี่สิทธาดาน
แม่ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ถ่ายอยู่ลูก
นั่นถ่ายรูปก็
อันนี้ในส่วนของชั้นสองนะคะ
ไม่อยากเรียกว่าไม่อยากเรียกอันนี้
เล่นไม่ได้ค่ะพี่เขาเล่นอยู่
เราเล่นไม่ได้น้องตัวเล็กอยู่น้องตัวเล็กอยู่
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเด็ก